กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับ อันนี้ก็อยู่กับเกม Zone Four ครับ วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าเกม Zone Four สามารถทำเงินได้จริงหรือเปล่า ด้วยการไปซื้อสว่านมา ซื้อมา ยี่สิบ นี่ผมเปิด สอง จอ จอละ สิบ อัน อันนี้ผมก็เปิดขุดไปแล้ว ผมขุดไป อย่างละ สี่ ชั่วโมง ผมขุดไป อ่า ผมเปิดขุดไปตัวละ สี่ ชั่วโมงนะ เพราะว่าแบบเผื่อเกมดับเซิร์ฟ error อะไรประมาณเนี้ย ก็กันไว้ก่อน มันจะได้แบบไม่ไม่เสียอันนี้ไปเปล่าๆนี่ส่วน อันนี้คือของที่แบบขุดได้นะ เพราะว่าตอนตอนแรกอะผมเอาของออกหมดแล้ว กับเงินเงินในตัวก็มีประมาณนี้แหละ บวกเพิ่มมาบวกลบประมาณ สองสามพัน ไม่น่าจะเกิน อ่าส่วนส่วนใหญ่มันจะได้ อี เอ็กซ์ พี อ่ะเห็นปะนี่ได้ได้แต่ อี เอ็กซ์ พี อ่ะได้เงินก็ร้อยหนึ่งร้อยร้อยได้ไม่เยอะ ส่วนอันนี้ของของที่ได้ใช่ไหม นี่ของที่ได้ ส่วนอันนี้อันนี้เป็นของที่มีนะ เป็นมีม่วงม่วงบวกสิบอยู่สองอัน แล้วก็ฟ้าบวกสิบสองอัน แล้วก็การ์ดตีบวก แล้วก็เหลืองบวกสองกับแดงบวกหนึ่งอย่างละหนึ่งของอย่างอื่นก็ไม่มีเออมีมีแหวนหัวกะโหลกด้วยอันหนึ่งเพราะผมผมทดลองขุดไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เงิน เงินมีอยู่ห้าแสนสามอ่ะตีไปห้าแสนสามแล้วกันอ่าสองพันสองร้อยอันนี้ก็ถือว่าแบบผมลืมอัดอะตอนแรกอะคือแบบผมพูดไปหมดทุกอย่างแล้วอะให้ดูของแบบเกลี้ยงตัวเลยอะ แต่ผมลืมกดอัด เพิ่งมานึกได้ว่าลืมอัดว่ะ เพิ่งมานึกได้แบบเอ้ยกูอัดหรือยังวะ สรุปลืมอัดครับ ก็นะถือว่าแบบยกประโยชน์ให้จับเลยไป ไม่ได้หรอกมันต่างกันไม่เยอะ เราดูแค่ของตอนขุดเสร็จก็ได้ เพราะเดี๋ยวครบสี่ชั่วโมงใช่ไหมเดี๋ยวจะให้ดูของรอบนึง แล้วก็ จะขุดต่อให้ให้ครบสว่านยี่สิบดอกอะ่ะพวกของที่มีอ่ะที่แบบเป็นของ rare ใช่ไหมก็ Devil Wing อะไรพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นของของ rare แบบที่ผมเห็นเขาขายกันแบบ หลักพันนะ เนี่ย โอ้ยมันขายกันแพงมากเลยนะแต่แบบเออเรามาดูกันว่าสว่านขุดยี่สิบดอกอ่ะมันจะได้หรือเปล่าก็เนี่ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันแบบถ้าได้ก็ได้กินลั่นบ้านอ่ะพอไปเดี๋ยวผมก็จะกองให้แบบเป็นเร็วๆไปเลยนะแบบให้มาดูตอนสี่ชั่วโมงว่าได้ของอะไรบ้างแล้วก็แบบจะเอาให้ครบยี่สิบดอกอ่ะมาดูกันว่าของที่ได้อ่ะมันจะได้อะไรบ้างแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นป่ะมันจะเป็น อี เอ็กซ์ พี นะที่แบบได้เยอะๆอ่ะนี่แล้วก็มันจะมีแบบถ้าถ้าเราได้แจ็คพอตใช่ไหม มันมันก็จะขึ้น เนี่ย ตรงตรงเนี้ยว่าได้ได้อะไรบ้างแบบใครได้ได้รับเงินเท่าไหร่อะไรยังไงเหมือนตอนที่ผมได้ห้าแสนชื่อก็ขึ้นตรงเนี้ย เพราะว่าเงินเงินห้าแสนเนี่ยผมก็ได้จากการขุดนะนี่นี่เห็นปะ เทวทูตได้รับเงินห้าหมื่นอะ แต่อันนี้มันได้จาก ตู้น่าจะตู้นะแต่เห็นว่ามันจะมีก่อนหน้านี้ที่แบบได้ ได้ไอ้ม่วงบวกสิบอ่ะมันจะขึ้นว่าได้จากการขุดดอกสว่านสองดอกอ่ะ ขุดสว่านสองดอกอ่ะแบบเนี้ยนี่ได้รับบวกเก้าเห็นปะ นี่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 ขุดสองดอกมันจะเป็นอย่างนี้มันจะขุดครั้งหนึ่งอ่ะ สองหลอด แล้ว ไอ้สองหลอดเนี่ยคือแบบมันได้ของสองชิ้นนะถ้าขุดได้อ่ะ มันโอกาสมันจะเพิ่มเยอะกว่าแต่อันนี้ ถ้าซื้อในเกมมันราคาชิ้นละห้าสิบบาท แล้วก็สว่านดอกเดียวชิ้นละยี่สิบแต่อันนี้ผมซื้อนอกมา ซื้อนอกมาผมซื้อมายี่สิบ ยี่สิบหัวใช่ไหม มันราคา สองร้อยสิบบาทอืมผมซื้อมาราคาสองร้อยสิบบาทอ่ะ ก็นั่นแหละถือว่าเป็นต้นทุนสองร้อยสิบบาทใช่ไหมแล้วก็มาดูกันว่าผมจะทำกำไรได้เท่าไหร่จะจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนอะในในในสองร้อยสิบบาทเนี้ยก็นั่นแหละมาลุ้นกันสิบชั่วโมงผมก็ลุ้นเหมือนกันนะผมไม่เคยผมไม่เคยขุดเยอะขนาดนี้ไง ปกติแบบเอ้ยแต่ ผมเคยซื้อสว่านสองหัวเนี่ยมา มาขุดอะนี่นี่เห็นไหมไหมได้ห้าแสนอะได้บวกสิบเห็นไหม ผมเคยซื้อสว่านสองหัวเนี่ยมาสิบหัว แล้วก็ผมเติมเงินไปอีกอะ เติมไปประมาณเออก็เอามาซื้ออะมันก็ประมาณสักสิบห้าหัว ก็ได้มาห้าแสนได้แบบขาดทุนยับเลยอะ จนแบบเออผมมาทำแบบ สว่านหัวเดียวดีกว่าแบบมันราคาถูกกว่าไง อันเนี้ยซื้อนอกราคาสามสิบบาทนะ ส่วนอันนี้ซื้อนอกนั่นแหละราคาเรทสิบบาท สิบเอ็ดบาท สิบเอ็ดสิบสองอะอยู่ประมาณนี้แหละ ถ้าแบบที่เจอเยอะๆก็สิบสองบาทอะแต่อันนี้คือผมได้มาถูกไง ผมได้มายี่สิบอันก็สองร้อยสิบบาท มันตกละอันละสิบ สิบจุดห้าก็ถือว่าแบบเอาเอามาทำแบบคอนเทนต์ได้อะแบบขุด ยี่สิบหัวสิบชั่วโมงอะไรเนี่ยเพราะผมเอาสองตัวไงก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะได้เยอะขนาดไหนไปครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ขุดเสร็จสี่ชั่วโมงวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็ครบสี่ชั่วโมงแล้ว เรามาเช็คของกันดีกว่าว่าได้อะไรบ้างมาลุ้นพร้อมกันในในของของมันจะอยู่ในในช่องนี้นะมาลุ้นอันนี้ก่อน อันนี้ไม่ได้อะไรเพิ่ม โอเค วิได้ได้ magic scroll อันนี้มันราคาอยู่ที่ประมาณห้าสิบถึงหนึ่งร้อยนะเราต้องไปลุ้นอีกอีกทีหนึ่งอะว่าได้ของตัวไหนนี่นี่ถ้าถ้าถ้าได้มันของเลก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบต่ำสุดคือห้าสิบบาทอะ ส่วนเงินได้เพิ่มมาแค่หมื่นหนึ่งถือว่าน้อยนะ กับสี่ชั่วโมงอะถือว่าแบบสี่ชั่วโมงมันอ่ะสี่สิบเออมันก็พูดไงดีอะอันนี้มันอันละแปดร้อย อ่ะอันละเออแปดแปดร้อยน่าจะขายออกอะนี่จากกากกับอ่ะสมุดอันละแปดร้อย แปดร้อยในเกมนะ ใช่ปะอันนี้ก็ถือว่าแบบเราเราได้อันนี้มาชิ้นหนึ่งก็ถือว่า เท่าทุนสี่อันนะเท่าทุนสี่สิบอะเอาเปิดเปิดเลยก็ได้ ได้ของอะไรวะ อยู่ใน ดี อี จูดี้ จูดี้นี้ประมาณ เดี๋ยวลองต้องลองตั้งขายแบบ เก้าสิบ ดูว่าว่าขายออก แต่มันมีคนขายอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทอะ ห้าสิบ ใช่ไหม มันก็ เออ มันก็เท่าเท่าทุนที่อันนี้แหละ เท่าทุนที่ใช้สว่านไปสี่อันอะ อันนี้เป็นของแจกที่ว่าเวล up นะเวลสิบเก้า แต่อันนี้เดี๋ยว เออ ตอนนี้มันเท่าทุนอยู่อะเดี๋ยวผมขุดต่อเลยแล้วกัน อ่ะ มาดูอันนี้ มาลุ้นมาลุ้น อัพไม่ได้ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยอ่ะปึ๊บ โอ้โห โหบีเลยอ่ะ เกลือ โอ้เธอ เจ็บจี๊ด หรือผมจะย้าย channel ขุดเดียว ผมขุดอยู่ channel เก้าใช่ปะ เอาไปขุด channel ดูปะ เอาผมไป channel สี่นะอันเนี้ย เอาขุดตรงนี้เลย อันนี้ได้เกลือนะ คือแบบมันได้แต่ของไม่มีราคา วิ China ขุดไม่ได้ ผมต้องย้ายไป แนวเดิม อ่ะตัวนี้ผมขุดแนวเจ็ดก็ได้ ขุดไหนอ่ะ เอาเอาหน้าป้ายหน้าป้ายขุดป้ายขุดป้าย โอเค อันนี้เป็นของ กิจกรรมนะ อ่ะเดี๋ยวผมขุดต่ออีกหกชั่วโมงแล้ว เรามาลุ้นกันว่าเราจะ ได้อะไรเพิ่มบ้าง นี่อันนี้เป็นของกิจกรรม level up นะ แต่ผมรับไปก่อน เดี๋ยวพอขุดครบ ยี่สิบ อันใช่ไหม เดี๋ยวก็มาลุ้น เดี๋ยวผมมาลุ้นทีเดียวเลยว่าจะขายได้เท่าไหร่ อันนี้มันเป็นของก่อนหน้านะ ผมจะไม่เอาไปนับนะ เนี่ยเดี๋ยวของที่แบบรอบรอบที่ขุดตอนอัดคลิปอะเออ เรามาดูอันนี้กันว่าจะขายได้เท่าไหร่ กับเงินที่ลงทุนไป สองร้อยสิบ บาท ตอนนี้ได้กลับมา ห้าสิบ บาทอะโอ้เธอเจ็บจี๊ดอะ แม้แต่มันก็เอามาลุ้นแบบสนุกสนุกได้ไง เอาลุ้นแบบสนุกสนุกแทนอะเฮ้ยเหมือนเมื่อกี้ผมเปิดได้ของสุ่มอันนี้เลย นี่อันนี้จะเป็นแบบสุ่มไอ้ลูกแก้วอะบวกหนึ่งบวกสองอะผมเปิดไปก็เปิดเล่นๆไปก็ได้ สีส้มบวกหนึ่งเพราะว่ามันบวกหนึ่งบวกสองอะมันขายไม่ได้ราคาอยู่แล้ว เพราะว่าที่ขายได้อะมันมันจะมีแค่บวกสิบอ่าบวกเจ็ดบวกบวกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสิบเอ็ดสิบสองอะบวกเจ็ดขึ้นอะที่ว่าขายมีราคา อันนี้บวกหนึ่งบวกสองอะคือแบบเหมือนเปิดเปิดให้แบบทิ้งๆไว้อะเปิดทิ้งๆอะ นินจาพาสปอร์ตผมเห็นมีคนรับอยู่หกร้อยเจ็ดร้อยยังต่อราคาได้อยู่ ผมมีเยอะไง เพราะถ้าเอาสองตัวมารวมกันใช่ป่ะผมผมมีเยอะอะ นี่ถ้าเหมือนของเต็มอย่างนี้ใช่ไหม ของที่ได้มันจะไปอยู่ในซองจดหมาย เราก็ค่อยมาลุ้นในในซองจดหมายก็ได้ มาลุ้นทีเดียว เฮ้ยมันก็ลุ้นเหมือนกันนะแบบมันก็สนุกเหมือนกันนะได้ลุ้นอย่างเงี้ย โอเคครับเดี๋ยว หกชั่วโมง เดี๋ยวมาดูของกันอีกทีนึงว่าได้อะไรบ้าง เจอกันครับ ผมไปนอนก่อน ไม่ไหวละง่วง บ๊ายบาย จุ๊บว่ะ สวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับ อันนี้ก็ ขุดครบแล้ว ตัวละสิบชั่วโมง ง่วงเลยผมเพิ่งตื่น มาเรามาลุ้นของกัน ปึ้ง โห เงินเท่าเดิมเลย ของก็เท่าเดิม ผมได้ขุดปะวะ เฮ้ยผมว่าผมก็ขุดนะ ผมไม่ได้กดขุดวะ เดี๋ยวผมต้องแบบไปเอาคลิปไปต่อต่อต่อแล้วค่อยมาดูอะ เท่าเดิมเป๊ะ ไม่มี ตัวนี้ขาดทุนไปแล้วนะ ตัวเนี้ย ไม่ตัวนี้มันขาดทุนไปแล้วว่ะมาดูอีกตัวหนึ่งปึ้ง อุ้ยเงินแสนหนึ่งอุ้ยเงินเพิ่มมาสี่หมื่นเลยนะ เอ้ยมันมีแปดเพิ่มมาสอง สองหมื่น สองหมื่น skin ไม่เอ้ยได้อัพมาลูกนึง อัพม่วง ลูกละสามสิบบาท เฮ้ยหัวกะโหลกอันนึง หัวกะโหลกนี้แบบ อะไรยี่สิบบาทอะเปิดลุ้น เออ ของอะไรอะไปดูดิ ของเวล ไม่ผมมีไปผมก็ใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าถึงเวลถึงมันก็ใช้ไม่ได้ เพราะมันมันของอีกตัวละครหนึ่งอะตัวนี้จะเป็นตัวละครอะไรอะนิกกี้ มีก็ใช้ไม่ได้อุ้ยของเพียบเลยอุ้ยกระเป๋าแพนด้า อันนี้ผมไม่รู้ราคา ไม่สามารถรับเนื่องจากกระเป๋าเต็ม เอากระเป๋าเต็มว่ะ อันนี้อันนี้น่าจะรับได้ ของ level up มีกระเป๋าเต็มเราไม่ได้ เดี๋ยวผมไปเก็บของก่อน ถ้าอย่างนั้น อ่ะผมเก็บของขยะไปก่อนนะ อันนี้เป็นของก่อนหน้านี้นะ ผมไม่ได้ซื้ออะไร เดี๋ยวมาดูกระเป๋าดีกว่า มาลุ้นกันว่ากระเป๋าแพนด้าจะได้ของอาชีพอะไร อุ้ยมันน่าจะเทรดได้นะ อุ้ยของอะไรอ่ะโหจูดี้ ของจูของจูของจูมีราคาอยู่นะ กระเป๋าแพนด้า เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่า มันราคาเท่าไหร่ต้องไปหาในกลุ่มอ่ะ เดี๋ยวผมหาราคากระเป๋าแพนด้าแล้วเดี๋ยวขึ้นตัวอักษรไว้ในขึ้นตัวอักษรไว้ในคลิปว่าราคาเท่าไหร่เราจะได้กำไรหรือขาดทุน อ่า ทุนผมใช้ สองร้อยสิบ บาท หลักๆขึ้นอยู่กับกระเป๋านี้เลยกระเป๋า Baby Panda ถ้ากระเป๋านี้ราคาเกิน สองร้อย ก็ถือว่าคุ้ม แต่ถ้าไม่เกินก็นั่นแหละ ตัวใครตัวมัน <laughs> แต่ผมกลัวว่ะ กลัวกลัวว่ามันจะไม่เกินอ่ะ อันนี้เป็นเบ็ดตกปลา ลองตกปลาดูว่า อันนี้เป็นแบบเหมือนไอเทมขยะนะ มันไม่มีราคา มันขายไม่ได้ มันเอาไว้ใช้ตอนลงดันอย่างเดียว แต่ลงดันมันก็โอเคอยู่นะ แบบมันจะได้เนี่ย มันจะได้ของพวกนี้มา เดี๋ยวผมรับของอีเวนต์ก่อน นี่มันมันของเงี้ย มันของฟ้าของเขียวอย่างเงี้ย มันจะมีราคาอยู่ ของฟ้าจะชิ้นละสิบห้า ของเขียวน่าจะชิ้นละห้าบาทมั้ง แต่นี้ต้องต้องลงดันเอานะ โหแต่ตัวนี้แบบไม่ได้อะไรเลยอ่ะ หรือเป็นเพราะผมมาขุดแนวเนี้ย แนวเก้าอ่ะ ผมย้ายไปแนวเจ็ดป่ะ บูชาหน้าป้าย โอเค เลียนแบบเลียนแบบของอีกตัวหนึ่ง เพื่อแบบของฟรี ของฟรีส่วนใหญ่มันจะได้ของดีมานะ แล้วก็เนี่ยอ่าม่วงเดี๋ยวเราไปขายนี้ด้วย อันเนี้ยผมผมเติมไปแบบ โห ผมซื้อสองหัวมา สองร้อยหกสิบห้าบาทนะ สองหัวสิบอันอะ เพราะผมได้มาถูก แต่ขุดไม่ได้อะไรเลยอะ ดูดิหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านโอ้เขาได้ตังค์เป็นล้านอะดูดิ นี่ใช้สว่านสองหัวขุดนะ มันจะบอกว่าใช้อะไรขุดด้วย เขาได้เป็นล้านน่ะ อุ้ย แล้วแบบชื่อเราไม่ขึ้นมั้งเหรอไอซิลเวอร์ทีวีอ่ะ คือแบบเฮ้ยพอขึ้นปุ๊บแบบคนเขาแบบเฮ้ยไอซิลเวอร์ทีวีมันต้องแบบ มีช่องอะไรแน่โอ้โหมันขึ้นได้เป็นล้านน่ะ นี่นี่นี่สีส้มเห็นป่ะอันนี้คือ บวกแปดนะบวกแปดมันโอ้สิบกว่าบาทเองอะ ส่วนบวกเจ็ดก็ โอ้โห ห้าบาท ที่แพงที่สุดอะจะเป็นสีสีเหลืองกับสีขาวนะที่แพงสุดอะของของ crit damage มันจะแพง แล้วก็ฉลามที่ตกได้จากที่เนี่ย มันราคาตัวละหนึ่งร้อยอะ มันก็ราคาดีอยู่นะ เราไปหาของกระเป๋าแพนด้าดูว่าราคาเท่าไหร่ แล้วมาบอกกันว่า จะได้กำไรหรือขาดทุนไปครับ